สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดียามเช้า เสาร์วันอาทิตย์ครับ เก็บผักหวานพี่น้อง นี่ครับ อยากได้แบบนี้นะครับนี่ เป็นปุ่มแบบนี้มันจะหลายครับ ออกหลาย เก็บแล้วเที่ยวหน้านี่ออกหลายครับเนี่ย ครับสวยๆครับ เมื่อเช้าก็ไปเก็บเห็ดมาได้3ถุงครับ ก็เลยสิมาเก็บผักหวาน เอาไปขายนำกันครับ นี่ครับ อันนี้เลือกไว้ครับเนี่ย ตัวนี้คือบ่าวโชคที่เอาไว้นะครับ เอาไว้มันเจริญเติบโตครับ เลือกกิ่งไว้ครับพี่น้อง เอาไว้จัก4กิ่ง ครับ เลือกไว้ครับ เลือกไว้ เลือกไว้ครับ เอาไว้จัก3กิ่งพอครับ 1 2 3ครับ อันนี้เดี๋ยวมาเก็บอีก 2-3 มื้อครับเนี่ย ยิ่งเก็บยิ่งออกครับพี่น้อง หน้านี่ออกหลายครับ มีนาเมษานี่ออกหลายครับ ผักหวาน นี่ครับ เก็บไปแล้ว2เที่ยวนะครับ ต่อไปก็จะเป็นเที่ยวที่3ครับ นี่ครับ ครับ อันนี้เอาไว้ก่อนครับ ครับก็ขึ้นอยู่กับการเก็บน้ำด้วยครับเนี่ย ครับ ต่อไปก็จะเป็นปุ่มใหญ่ๆครับนี่สิออกหลายกว่าเก่าครับ ครับพี่น้อง ยอดใหญ่ๆเลยครับนี่งามๆตามจริงเอาไว้ได้ครับนี่ นี่ครับ ถ้ายอดแบบนี้เอาไว้นี่มันจะใหญ่ครับ แต่ว่าบ่าวโชคบ่เอาไว้นะครับ เพราะว่าต้นนี้มันสูงแล้วครับ นี่ครับ สวยๆ ครับผักเก็บผักหวานครับหลายครับหลายหลาย ครับเลือกยอดเอาครับพี่น้อง ยอดได้พ่อเก็บกับเก็บครับ นี่ครับงามๆครับพี่น้อง ครับเป็นพันธุ์ใบใหญ่ครับนี่ครับ พันธุ์สีทองใบใหญ่ ปลูก 3-4 ปีแล้วครับ บางต้นก็บ่ใหญ่ครับ ก็บ่าวโชคมีวิธีครับ ก็เฮ็ดให้ ต้นใหญ่ขึ้นกว่าเก่านะครับ เฮ็ดจะได้ก็บ่ใหญ่ เฮ็ดจะได้ก็บ่ใหญ่ครับบางต้น ปลูก 3-4 ปีท่อกันนะครับ แต่ว่าก็ปีนี้ก็ เฮ็ดให้ใหญ่ได้หลายต้นคือกันนะครับได้ประมาณ 5-6 ต้นครับ ที่ 3-4 ปีบ่ใหญ่แต่ว่าตอนนี้ใหญ่แล้วนะครับ ครับเดี๋ยวให้สาวเขียวมาเก็บซอยครับ
สวัสดีจ้า
ครับสวัสดียามเช้าครับพี่น้อง บ่าวโชคไทยผู้เดียวก็ยากครับ อันนี้ครับงามงามครับเนี่ย ยอดสวยๆเลย ครับต้นนี้ก็หลายครับ ครับกสิถามสาวเขียวครับว่ามันดีอย่างไรผักหวานคือได้ปลูก สำหรับพี่น้องบางคนก็ มีคำถามนะครับหรือว่าบ่เคยปลูกนะครับหรือว่า คิดว่าปลูกยากสินะครับ เป็นยังไงสาวเขียว เป็นยังคือได้ปลูก เทื่อเดียวแล้วเลยบ่หรือยังไง
แม่นจ้าแต่ว่าเราต้องดูแลให้มันได้ <laughs> ปลูกแค่เดียวแล้วเลยแต่ว่ามัน
ยากตรงดูแลตอนแรกปีแรกครับ
แม่นจ้า
ครับสวยๆครับพี่น้อง สีทองใบใหญ่ โอ้นี่ใบงามดีแท้เนี่ย ครับงามงามครับเนี่ยใบพอดีเลย ใบใหญ่ครับยอดใหญ่ นี่ครับถ้าได้ยอดแบบนี้โอเคเลยครับเนี่ย ถ้าได้ทุกต้น สาวเขียวเก็บเนี่ย อันนี้ครับของสาวเขียวเก็บนี่ยอดงามเนาะ
แม่นจ้า
ใบใหญ่ เอา ครับพี่น้องพอได้ครับ โอ้ยเต็มกระตาแล้ว ครับการเลือกกิ่งนะครับ ว่าเฮาสิเอาไว้ตอนใดนี่หน้าแล้งนี่แหละครับหมอแห้ง นี่ครับบ่าวโชคเอาไว้แค่บ่ถึงเดือนครับนี่ครับสัตว์ขึ้นมาแบบโอ้นี่ครับเกือบเม็ดแล้วครับนี่ครับกิ่งงามๆครับกระโดงแบบนี้ ครับหลายๆกิ่งครับ ก็เกือบทุกคลิปครับที่บ่าวโชคได้ถ่ายผักหวานบ่าวโชคก็สิเว้าตลอดนะครับว่า การเลือกไว้กิ่งนะครับ ให้เลือกนี่แหละครับช่วงที่มันออกหลายๆนี่แหละครับ กิ่งใดงามๆเฮาก็เลือกไว้นะครับ แบบนี้ บัดนี้พอหน้าฝนเฮาก็บ่ต้องเด็ดนะครับนี่ครับคือหน้าแล้งเฮาบ่เด็ดพอหน้าฝนมามันก็จะ สะสมอาหารนะครับ แล้วก็เดี๋ยวกิ่งมันจะขาวนะครับ นี่ครับคือวิธีการนะครับ เลือกช่วงที่ออกหลายๆนี่แหละครับ กิ่งใดงามเฮาก็เอาไว้ครับ นะครับยกตัวอย่างต้นนี้ครับนี่ ต้นนี้ตามจริงแล้ว 3-4 ปี 3 ปีนี่บ่ใหญ่ครับ พ่อได้ มีกิ่งหนึ่งนะครับนี่ครับนี่คือต้นเก่าได้ครับนี่ ครับนี่คือต้นเก่าครับบ่ใหญ่จักเทือครับต้นนี้ ต้นเก่ามีแค่นี้แหละครับพี่น้อง บัดที่นี่บ่าวโชคโน้มลงนะครับ พอโน้มลงปุ๊บมันจะมี ต้นหนึ่งนะครับที่เป็นกิ่งกระโดงขึ้นมาบ่าวโชคก็เอาไว้ครับ เอาไว้โดยที่บ่เด็ดได้ครับ นี่ครับใหญ่ขึ้นมาเรื่อยๆครับนี่ตอนนี้ก็เกือบจะ1 เมตรแล้วครับ ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีการนะครับคือ การเลือกกิ่งนะครับ อันนี้ครับพี่น้องอุ้ยคัก ครับเป็นยอดบ่ใหญ่ครับแต่ว่ากินได้ครับเอาได้ เอากินดิบได้บ่
กินได้จ้ะ
ซีมึงดูแซ่บบ่ หวานแท้บ่
มันก็จะออกหวานมันรสชาติแซ่บเลยกิน
ซิมพี่น้องบ่เชื่อ แก่หรือเปล่าสาวเขียวโมหรือเปล่านะครับ
ไปกินได้จ้ะกินเป็นผักได้คือกันจ้ะ
แม่นบ่
แม่น
นี่ครับอุ้ยคัก นี่ครับพี่น้องคักบ่พี่น้องนี่ เก็บได้เบิดทุกดอกนะครับทุกแผ่นดอก ครับเก็บได้เบิดสู่ยอดครับนี่ เก็บไปแล้วกับประมาณ10 มื้อครับก็ได้เก็บอีกครับ10 วัน10 กว่าวัน แต่เขามีหลายนะครับปลูกเป็นไร่นะครับก็เขาก็สิได้เก็บบ่อยกว่านี้นะครับเก็บทีกว่าเก่า อาจจะ 2-3 มื้อเก็บเทื่อนึงครับ ก็เป็นรายได้เขาเนาะ เฮ็ดเป็นถุงละยี่มันขายง่ายครับขายไปน้ำเห็ดเลยครับพี่น้อง เห็ด50 บาท เห็ด50 บาทครับแล้วก็ ผักหวานก็20ครับ เมื่อใดบ่มีผักหวานเฮาก็มีบวบครับเฮาก็ติดบวบไปนำ10 บาท20 บาท ก็เป็นรายได้เฮาเบิดนะครับรายได้น้อยแต่ว่าก็ ดีกว่าบ่ได้ครับดีกว่าบ่มีรายได้ เก็บให้เบิดเกลี้ยงเลยสาวเขียวห้ามเหลือ จะคิดง่ายๆครับแต่ละปี คิดแค่ต้นละ20 บาทพอครับการเก็บ ถ้าสมมุติว่าเรามีจัก1,000 ต้นครับเราก็ได้แล้วครับ20,000อันนี้คิดแค่ทั้งปีได้ครับนี่คือคิดอย่างหน่อยครับ20 บาท บ่ได้คิดหลายเลยได้ครับ ตลอดเวลา5-6 เดือนนี่ครับหนึ่งต้นนี่ครับคือเก็บให้ได้20 บาทครับ คิดง่ายๆครับเป็นหยังคือได้ปลูกผักหวานก็ ด้วยเหตุผลนี้ครับคือ บ่ต้องคิดเอาหลายครับคิดแค่ต้นละ20พอ มี 1,000 ต้นก็ มี 1,000 ต้นก็ 20,000ครับปีหนึ่ง เป็นคิดแบบน้อยๆครับคิดแบบเล็กๆน้อยๆนี่ครับคือต้นนี้ครับนี่ ถ้าเราเก็บเบิดไปนะครับมันก็ได้ประมาณกำมือหนึ่งนะครับ ก็แต่ปีหนึ่งนะครับปีหนึ่งก็เก็บหลายเที่ยวครับแต่ละต้น ต้นหนึ่งก็เก็บประมาณ5-6 เที่ยวสินะครับ ก็ยังบ่ได้ก็คือตรงได้ล่ะครับ20 บาท แต่ละต้นเนาะครับเนาะ ก็เป็นการคิดง่ายๆครับพี่น้องคิดง่ายๆ เป็นรายได้บ่หลายครับแต่ว่าปีหนึ่งเฮามีผักหวานเก็บขายแบบนี้โดยที่เฮาบ่ต้องมาดูแลหยังหลายนะครับ เพราะว่าเฮาผ่านจุดที่เฮาดูแลมาแล้วนะครับ ก็ดีครับ แค่เฮาเก็บขายครับ เป็นเหตุผลที่ว่าเอาคือได้ปลูกนะครับปลูกเป็นไร่ ทั้งนี้สาวเขียว อันนี้ครับเที่ยวที่แล้วครับนี่ บ่าวโชคเก็บไปแล้วได้ครับนี่ ที่ว่าบ่าวโชคควันไว้นะครับสองหม่องนี่ครับออกมาอีกแล้วครับนี่ ออกมาอีกแล้ว ผู้ใดมีพื้นที่หลายครับก็แบ่งมาปลูกผักหวานก็ดีครับ ปลูกไว้ไร่หนึ่งงานหนึ่งสองงานดีเบิดครับหรือว่าผู้ใดอยากปลูกหลายก็ดีครับ แต่เราปลูกสำเร็จเท่ากันนี่ครับ เป็นตัวอย่างให้เบิ่งครับคือเฮามาเก็บขายอย่างเดียวครับ อันนี้สาวเขียวบุ้ยต้นนี้ อันนี้คือบักซีดาครับบ่าวโชคเอามาฝากไว้ ยกออกก่อนสาวเขียว หงจวนสือ นะครับ ฝรั่งบ่าวโชคอาจจะปลูกเพิ่มเติมนะครับหงจวนสือแพงครับ สำหรับกิ่งพันธุ์นะครับ เดี๋ยวจะไปปลูกอยู่สวนครับ ทั้งเทิงนี่ครับ ครับ ต้นละ 20 บาทต่อปีครับ คิดแค่นี้พอพี่น้อง บ่ต้องคิดหลายครับ เอา พอแล้วเนาะ สวยแล้วครับ เดี๋ยวได้กะต่าหนึ่งครับ ส่ำนี้ก็น่าจะได้ประมาณ 200 ได้อยู่ดอกครับ มื้อนั้นก็เก็บหน่อยกว่านี้ก็ขายได้ 200 เนาะครับเนาะ ประมาณโลหนึ่งนะครับ ครับผม คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ ก็ฝากไว้ครับสำหรับผู้ที่สนใจในการปลูกผักหวานนะครับ ก็บ่ต้องคิดหยังหลายครับ คิดถึงรายได้แค่ต้นละ 20 บาทพอครับ เฮาบ่ต้องเอาหลาย แล้วมันสิมีกำลังใจครับ เวลาเฮาเฮ็ดสำเร็จนะครับ เฮาปลูกแล้วสำเร็จ เฮาก็มาเก็บขายอย่างเดียวครับ บ่ได้ดูแลยากครับ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า